أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับวันนี้ก็ เนื่องจากว่าย้ายสถานที่นะครับผมแล้วก็สัญญาณเรื่องเน็ตคิดว่าน่าจะมีปัญหาบ้าง แต่ก็อยากลองมาทักทายพี่น้องดูนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าหวังจะว่าจะได้ใช้เวลา มีประโยชน์ไป ร่วมกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แค่ไหนก็แค่นั้นความเมตตาของพระองค์มีมากมายก็เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ในรูปแบบที่หลากหลาย เพียงแต่หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งในรูปแบบที่จะเป็นไปได้สำหรับวันนี้นะครับผมถ้ามีอะไร ทักท้วงมาได้นะครับเรื่องสัญญาณเรื่องภาพเรื่องเสียงนะครับผมภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะให้ผมตรวจดูสัญญาณเน็ต อาจจะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ อันนั้นก็ ส่วนของเทคโนโลยีครับก็น่าจะคุยกันแค่นี้พี่น้องที่รักยิ่งครับวันนี้เรากลับมาคุยกันในส่วนของดุอาอ์บ้านมุสลิมของอาจารย์ซาดวาดีนะครับผม เราอยู่ที่หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับ คือเสียงอาจจะก้องแปลกๆนะครับห้องที่ผมอยู่เสียงมันอื้อๆก้องๆนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะพี่น้องเรามาคุยกันบทที่สิบเจ็ดการขอให้พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรับอามันหรือว่าการงานของเรา โดยวันนี้เป็นดูอาที่มีความ สำคัญมีความน่าสนใจแล้วก็มีประเด็นที่ว่ามุสลิมเราควรจะใคร่ครวญ กันให้มาก เป็นเรื่องที่เราต้องตรวจสอบตัวเองให้มากครับ พี่น้องที่รักยิ่งเมื่อเราทุกคนเชื่อมั่นตรงกันว่าชีวิตในดุนยานั้นมีไว้เพื่อทดสอบ เมื่อพวกเราทดสอบพวกเราก็จะดูว่าอายุกุมอาซานุอามาลาก็คือในหมู่ของพวกเราเนี่ยใครที่เขาจะมีพฤติกรรมที่ดี พฤติกรรมที่ดีก็คือพฤติกรรมที่พวกเรานั้นรับ ก็แปลว่าบททดสอบที่พวกเราจะทดสอบเราในดุนยาเนี่ยครับก็มีทดสอบด้วยกับความหลากหลายบททดสอบที่พวกเราจะทดสอบพวกเราซึ่ง มีมากมายมหาศาล แต่ทุกบททดสอบเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ทุกบททดสอบนะครับที่พวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบพวกเรานั้นมีความเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือ ใครก็ตามที่ สอบผ่าน เขาต้องเป็นคนที่ทำพฤติกรรมที่พวกอัลลอฮ์รัก หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเขาต้องตอบสนองต่อบททดสอบของพวกอัลลอฮ์โดยการใช้รูปแบบที่ทำให้พวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรักเขาได้ อย่างเช่นเวลาเราไม่สบายครับ อะไรคือพฤติกรรมที่เราจะตอบรับกับการไม่สบายของเราแล้วก็ขอดุอาจากพวกอัลลอฮ์ให้รักษาเราเราก็รู้กับตัวของเราว่านี่คือบททดสอบจากพวกอัลลอฮ์นะพวกอัลลอฮ์ให้เราเป็นแล้วพวกอัลลอฮ์ก็ให้เราตาย แล้วเราก็จะอาจจะได้ใคร่ครวญว่าเอ๊ะตกลงที่เราทำเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีมีอะไรที่มันไม่ดีอัลลอฮ์จะเตือนอะไรเราหรือเปล่าอันนี้คือหนึ่งในรูปแบบที่เราจะตอบรับ หรือจะเผชิญหน้ากับบททดสอบของพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ให้พวกอัลลอฮ์นั้นรักเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักยิ่งครับเมื่อเมื่อมาพูดถึงว่าการเผชิญบททดสอบของพวกอัลลอฮ์หรือว่าการทำดีให้พวกอัลลอฮ์ รักได้นั้นเราต้องทำให้การงานของเรานั้นถูกตอบรับซะก่อนซึ่ง ดุอาบทนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นดุอาที่ท่านนบีอิบรอฮีมขอ ร็อบบะนา ตะกับบัลมินนา อินนะกะ อันตัสซามีอุลอาลีม ร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีม อัลกุรอานอายะนี้ครับดุอาบทนี้เอามาจากซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้องที่รักทราบไหมครับว่านบีอิบรอฮีมขอดุอาบทนี้ตอนไหน ท่านนบีอิบรอฮีมขอดุอาบทนี้หลังจากที่พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ท่านแล้วก็ลูกชายของท่านนบีอิสมาอีลเนี่ยช่วยกันสร้างกะบะห์ สร้างอะไรนะสร้างกะบะห์กะบะห์คืออะไรครับสถานที่ที่มุสลิมทุกคนเวลาจะละหมาดต้องหันไปในทิศทางนั้น แล้วผู้ที่เป็นผู้ที่ริเริ่มในการสร้างกะบะห์ด้วยกับคำสั่งใช้ของพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องคิดว่าผลบุญที่นบีอิบรอฮีมได้รับเนี่ย มันจะมหาศาลขนาดไหน เราก็อาจจะคิดง่ายๆว่าโอ้เป็นผลบุญที่ดีมหาศาลพวกเราต้องตอบรับอย่างแน่นอนพี่น้องที่รักครับ เวลาคนดีๆทำความดีนะเขาเขาเขาไม่หลอกตัวเองกันขนาดนั้น ยุคนี้เป็นยุคที่แปลกพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุคที่ว่าบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือไม่ดี เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำมันมีการโอ้อวดหรือไม่มีการโอ้อวดคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเรารับหรือพวกเราไม่รับแต่หลายครั้งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน เหมือนกับบางที่อาจจะมีงานอาจจะมีงานที่แบบว่าสถานที่ใหญ่ๆบางที่อาจจะมีคนไปจัดงานที่มัสยิดอาจจะเป็นที่ศูนย์กลางอาจจะเป็นที่สถานที่ใดก็ตาม มีการเชิญแขกเหรื่อมีการเชิญสื่อหนังสือพิมพ์มีการเชิญอย่างนั้นมีการเชิญอย่างนี้ ถ่ายรูปตัดริบบิ้นอะไรก็ว่ากันไป เรารู้สึกว่าเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่หลายคนประทับใจหลายคนก็รู้สึกดีเวลาที่ได้เห็นเพียงแต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยอะไรทำให้เรามั่นใจว่าพวกเราจะรับการงานนั้นๆของเรา งานอะไรก็ตามผมพูดครอบคลุมหมดเลยอาจจะเป็นงานแต่งงานอาจจะเป็นงานเอ่อเฉลิมฉลองอะไรก็ตาม อะไรทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์จะรับมัน เพราะอะไรครับพี่น้อง ประเด็นที่น่าเป็นห่วงก็คือในการทำความดีอามัลความดีของเราเนี่ย ไม่จำเป็นว่าทุกคนที่ทำดีแล้วพวกเราจะต้องรับการงานของเขา อินนัลลอฮะตอยยิบุนลายักบลุอิลาตอยยิบะพวกเรานั้นเป็นผู้ที่ดีงามและพระองค์จะรับเฉพาะสิ่งที่ดีงามเท่านั้น พวกเราคือผู้ที่ดีงามงดงามแล้วพวกเราก็จะรับเฉพาะสิ่งที่ดีงามเท่านั้น อีกหะดีษบทหนึ่งครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคำพูดของพวกเราซึ่งเป็นหะดีษกุดซีไว้ว่าข้านั้นร่ำรวยเกินกว่าที่จะมีภาคีใครก็ตามทำอะไรก็ตามเพื่อข้าแล้วก็เพื่อสิ่งอื่นด้วยข้าก็จะให้เขาอยู่กับสิ่งอื่นที่เขาทำ คือพวกเราไม่รับ หมายความว่าไงครับบางทีเราทำอาจจะอยากทำให้คนอื่นมาชมบางทีอาจจะทำให้คนอื่นมาเห็นอาจจะทำเพื่อให้คนอื่นมารับรู้หรือบางทีอาจจะถูกบังคับให้ต้องทำแล้วอาจจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าในการทำสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันเป็นความดี แต่พี่น้องที่รัก มันเป็นความเข้าใจของเราเองหรือเปล่าว่าเรากำลังทำความดี บางคนละหมาดสามสิบปีสี่สิบปีเขาอาจจะไม่เคยถูกรับการละหมาดของเขาเลยก็ได้ มีองค์ประกอบมากมายที่จะทำลายการงานของเราบางทีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์บางทีการที่มีเรื่องของการโอ้อวดหรือว่าบางทีมีเรื่องของการที่ว่าอยากจะให้คนมาชมให้เราฟังหรือว่าอยากจะให้คนเห็น หรือว่าอยากจะดังหรือว่าอาจจะมีอำนาจมีเกียรติยศหรือว่าอะไรก็ตามแต่เจตนาทั้งหลายแหล่นั้นทำลายการงานทั้งหมดที่เราทำได้ ซึ่งสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะมีตั้งแต่เริ่มก่อนที่เราจะทำมันอาจจะเข้ามาในใจเราแล้ว เราอยากให้คนชมเราอยากให้คนเห็น หรือว่าบางทีมันอาจจะเข้ามาช่วงที่เรากำลังทำโอ้ดูสิเนี่ยฉันกำลังทำมันโอ้คนนั้นมาเนี่ยคนนี้มาชมคนนี้ภูมิใจคนนี้ดีใจอาจจะได้ถ่ายรูปกับคนนั้นฉันได้ถ่ายรูปกับคนดังคนนี้ บางทีเจตนาที่บริสุทธิ์ของเราถูกทำลายตอนที่เรากำลังทำอามัลของเรา แล้วก็บางทีเจตนาที่ดีของเราที่บริสุทธิ์ของเราอาจจะถูกทำลายตอนที่เราทำมันเสร็จไปแล้ว บางคนทำเสร็จไปแล้วบางคนอาจจะละหมาดเสร็จไปแล้วอย่างที่ผมบอกบางคนอาจจะละหมาดสามสิบปีสี่สิบปีเนียดดีมาตลอด เนียดบริสุทธิ์ใจให้อัลลอฮ์รักคือรักอัลลอฮ์มากๆแต่ว่าพอถึงเวลาอาจจะมีโมเมนต์หนึ่งของชีวิตเขารู้สึกว่ามีคนมาพูดคุยอ่ะบางคนก็บอกเนี่ยฉันทำความดีอย่างนั้นมาฉันทำความดีอย่างนี้มาบางทีเรารู้สึกว่าเราเราต้องมีความดีอะไรสักอย่างไปคุยกับเขามั่ง ไม่งั้นเหมือนกับมันมันจะอยู่นอกกลุ่ม เราอาจจะไปเผลอบอกเนี่ยนะตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบปีมาฉันละหมาดไม่เคยขาดเลยเนี่ยเห็นไหมเจ๋งไหมล่ะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ซุบฮานัลลอฮ์ พี่น้องใครจะไปรู้ว่าคำว่าซุบฮานัลลอฮ์จะออกมาจากความหมั่นไส้จะออกมาจากความอิจฉาจะออกมาจากความโกรธความเกลียดหรือเปล่า แล้วในขณะเดียวกันเราที่พูดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยฉันทำความความทำความดีอย่างนี้มาเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ของเราอาจจะเป็นคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่มาจากการโอ้อวดของเราหรือเปล่า ไม่มีใครรู้พี่น้อง แม้แต่ตัวของเราก็ไม่รู้พี่น้องอย่าคิดว่าเรารู้จักตัวเองดีพอนะ อย่าได้คิดว่าเรารู้จักตัวเองดีพอเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการโอ้อวดเนี่ยท่านนบีเตือนว่าคนที่อวดเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังอวดอยู่ เพราะอะไรครับหะดีษที่พวกเราได้ยินอาจารย์เราพูดกันเป็นประจำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบให้เห็นถึงความน่ากลัวของการโอ้อวด ว่าเวลามันเข้ามาหาใครก็ตามเนี่ยที่กำลังทำความดีเนี่ยมันจะมาเข้ามาในสภาพเหมือนกับมดดำที่อยู่บนหินก้อนสีดำที่อยู่บนอยู่ในเวลาที่มืดมิดอยู่ในห้องที่มืดมิด แค่มดดำบางทีอ่ะพี่น้องเราเดินไปเรามองไม่เห็นแล้ว นับภาษาอะไรมันอยู่บนหินก้อนดำการที่เราจะเห็นมดเนี่ยยิ่งยาก แล้วยิ่งถ้าเกิดมันมืดอีก เป็นไปไม่ได้พี่น้องมันมีสามความเป็นไปไม่ได้ที่รวมกันก็แปลว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนไว้ครับว่าในเรื่องการทำความดีเนี่ยระวังในเรื่องของการโอ้อวดให้ดีๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามาในใจเราเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราอวดไปแล้ว กว่าเราจะไปรู้บางทีก็ต้องรอโลกหน้าตอนที่เราไปยืนอยู่หน้าพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่เราคิดว่ายาอัลลอฮ์เดี๋ยวฉันทำอะไรดีมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดโอ้โหตอนนี้นี่ฉันคงจะได้เข้าสวรรค์แน่ๆแล้วพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอันนี้ข้าไม่รับอันนั้นข้าไม่รับอันนี้การงานแปดสิบปีของเจ้าข้าไม่รับเลยเพราะมันอวดหมดเลยทำไมข้าต้องรับด้วย เมื่อถึงตอนนั้น เราจะรู้สึกอย่างไรเราทำอะไรกันไม่ได้พี่น้อง ผมก็กลัวในส่วนของผมพี่น้องก็ต้องกลัวในส่วนของพี่น้องทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาทำความดีโดยเฉพาะความดีที่ยิ่งใหญ่อะพี่น้อง อย่าไปหลุดโฟกัสบางคนโฟกัสที่งานเปิดบางคนโฟกัสว่าเชิญแขกเหรื่อยิ่งใหญ่คนไหนได้มาบ้าง พี่น้อง บารอกัตจากคนดีๆเนี่ยได้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัม แต่การงานจะถูกรับไม่ถูกตอบรับเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์เลยอยู่ที่ตัวเราเลยว่าเราจะระวังใจของเราได้มากแค่ไหนว่าเราจะระวังรูปแบบที่เราทำได้มากแค่ไหนว่าเรานั้นจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นพี่น้องการงานใดก็ตามการงานดีๆใดก็ตาม ต่อให้พี่น้องจะถูกบังคับนะต่อให้มันจำเป็นต้องมานะต่อให้มันจะมีคนเห็นต่อให้มีคนชมต่อให้มีคนมาพูดถึง ไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องตอกย้ำขอกับใจของเราประการแรกพี่น้อง ชาวซะลัฟเนี่ยเขาจะปกปิดความดีที่เขาทำเนี่ย ยิ่งกว่าที่เราปกปิดความชั่วที่เราทำคือเราเวลาทำความชั่วเราไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมเราอายบางเรื่องเราอายเดี๋ยวเขาจะมาบอกโอ้เนี่ยทำไมคนนี้รู้สึกว่ามันดีเอาคนนี้นึกว่าเป็นอาจารย์ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้เวลาเราทำความชั่วบางอย่างเราจะรู้สึกอายไม่อยากให้ใครรู้เรากลัวเราจะปกปิดจะทำทุกวิถีทาง ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนชั่วมากๆครับบางทีมีค่าปิดปากมีถ้าเกิดว่ามีใครมารู้เราไปปิดปากไปทำร้ายไปซ้อมไปติดสินบนไปอะไรก็ตามแต่ แต่ซะลัฟพี่น้องเวลาเขาทำความดีเนี่ยเขาจะปกปิดความดีของเขายิ่งกว่าที่เราปกปิดความชั่วของเราสิอีกถามว่าทำไม เพราะท่านเหล่านั้นเขากลัวไงเขารู้จักอัลลอฮ์มากกว่าที่เรารู้จัก เขากลัวว่าพระอัลลอฮ์จะไม่รับการงานที่เขาทำ เขากลัวว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยที่มันมีคนมาชมเนี่ยเขากลัวว่าไอ้ที่มีคนมาชมเนี่ยใจเขามันจะ มันจะพลาดไปแล้วหรือเปล่า หรือมีคนมาเห็นเนี่ย การงานของเขาจะพลาดไปแล้วไหมเพราะฉะนั้นสลัฟจะกลัวว่าถ้าเกิดเราดูเรื่องราวของสลัฟหลายท่านในประวัติศาสตร์ บางคนน่ะความดีของเขาที่เขาทำมากว่าผู้คนจะรู้นี่คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว บางคนจะลุกมาละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยปิดไฟ แล้วก็รอให้มั่นใจว่าเพื่อนบ้านนั้นหลับให้หมดเอาให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครมาเห็นจะไม่มีใครมาได้ยินตอนที่เขากำลังตะฮัจญุด แต่ปัจจุบันก็คือพวกเราก็คือตะฮัจญุดทำแบบลับๆไม่ให้ใครเห็นถึงเวลามาประกาศบางทีมาโพสต์บางทีมาพูดให้ฟังโอ้ในฉันตะละหมาดตะฮัจญุดประจำฉันมีปัญหาในฉันละหมาดตะฮัจญุดเอาดูที่หน้าผากฉันสีในร่องรอยของการสยุดบางทีเราอาจจะพูดโดยตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจแต่ว่าทั้งหมดนั้น ล้วนแล้วแต่ทำลายการงานของเราได้ทั้งสิ้นซึ่ง อันตรายพี่น้อง อันตรายอันตรายมากๆอย่าให้ แค่ความอยากอวดอยากโชว์อยากให้เป็นที่ยอมรับอยากให้คนอื่นรับรู้อยากให้คนอื่นไม่มาดูถูกเราอย่าให้ความรู้สึกอะไรก็ตามเหล่านั้นมาทำให้พวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับการงานของเรา ท่านนบีอิบรอฮีมคอลีลุลลอฮ์สหายของพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือฉายาที่อัลลอฮ์มอบให้กับท่าน พวกอัลลอฮ์ถือว่าท่านเป็นสหายของพระองค์ พระองค์สั่งให้ท่านทำอะไรท่านทำตามที่พระองค์สั่งหมดเลย แล้วพระองค์สั่งให้ท่านกับลูกสร้างกาบะซึ่งผลบุญมหาศาลอย่างที่ผมบอก แต่เมื่อตอนที่ท่านกำลังสร้างนี่คือหนึ่งในดุอาที่ท่านขอเพราะท่านเป็นห่วงอันนี้คือคนระดับนบีนี่คือคนระดับรอซูลนี่คือคนระดับอุรุลอัสมีนี่คือผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นบัมพบุรุษของนบีทุกคนนบีอาดัมยังได้ฉายาแค่เป็นบัมพบุรุษของมนุษยชาติมีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่ว แต่นบีอิบรอฮีมได้ชื่อว่าเป็นพ่อของบรรดาคนดี ฉายาต่างกันพี่น้อง ฉายาต่างกัน ตอนทำความดีตอนที่ท่านขอเนี่ยท่านอ่านดุอาบทนี้ตอนทำความดีเนี่ยร็อบบานาตะกับบัลมินนาตอนที่ท่านกำลังวางเสาตอนที่กำลังตั้งเสาเพื่อที่จะสร้างกาบะห์ร็อบบานาตะกับบัลมินนา นายของเราโปรดรับการงานของพวกเราด้วย เพราะท่านรู้ว่าไม่มีใครบังคับอัลลอฮ์ได้เพราะท่านรู้ว่าไม่ใช่ว่าทำความดีแล้วอัลลอฮ์จะต้องรับ อย่าไปหลอกตัวเองอย่าไปหลงตัวเองอย่างนั้น ท่านเองท่านยังไม่รู้เลยว่าอัลลอฮ์จะรับการงานของท่านไหมท่านก็ขอว่าอัลลอฮ์นายของฉันโปรดรับการงานของฉันด้วยอินนะกะอันตัสซามีอุนอาลีมเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ได้ยินแล้วก็เป็นผู้ที่รู้ดียิ่งนี่คือสิ่งที่น่ากลัวพี่น้อง ทั้งคือสิ่งที่ได้ยินดีแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว ตรงไหนอินนะกะแน่นอนพระองค์นั้น อันตะอัสซามียะพระองค์เป็นผู้ที่ได้ยินเพราะพวกเราได้ยินหมดว่าเราทำอะไรยังไงเราพูดอะไรกับใครบ้างเราไปอวดอะไรใครใครมาชมอะไรบ้าง พระองค์ได้ยินหมดทั้งหมดเลยพี่น้องเราจะไปซุบซิบจะมีคนมาพูดกับเราเบาๆหรือพวกเรารู้หมดเลย พวกเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยินหมดเลยพี่น้อง ไม่ใช่แค่ได้ยินอัลอาลีมรอบรู้ด้วยคือรู้หมดเลยว่าไอ้ที่ทำเนี่ยในใจเราจริงๆแล้วเราคิดอะไร จริงๆแล้วในใจของเราเราคิดอะไรอยู่ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำมันตั้งแต่ตอนที่เรากำลังทำมันตั้งแต่ตอนที่เราทำมันเสร็จไปแล้ว แล้วก็ไปถึงก่อนที่เราจะตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการงานของเราเนี่ยพี่น้อง จะเสียหายจะขาดทุนง่ายมากๆง่ายกว่าที่เราคิดง่ายกว่าที่เราจะรู้ซะอีก ประการแรกพวกเราจะรับไม่รับตอนแรกเราก็ไม่รู้ ประการต่อมามันจะถูกทำลายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ประการที่สามถัดมายิ่งถ้าเราไปนินทาไปใส่ร้ายคนอื่นการงานที่เราทำเนี่ยมันต้องโยนให้คนอื่นอีกกลายเป็นไม่ใช่ของเราอีก เนี่ยพี่น้องเห็นไหมอย่างน้อยสามปัจจัยที่มันจะทำลายการงานของเรา อันแรกก็คือเจตนาตอนทำเราไม่ดีรูปแบบไม่ดี อันที่สองทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไปพูดไปโพธนาหรือมีคนมาชมแล้วเจตนาเราเขว การงานจบไปแล้วแต่ มันยังถูกทำลายได้ อันที่สามก็คือโอเคเราไม่ได้อวดใครเราเริ่มมีการงานที่ดีที่อัลลอฮ์รับแล้วแต่ถึงเวลาเราไปนินทาคนนั้นเราไปใส่ร้ายคนนี้พี่น้อง เหมือนกับพี่น้องปลูกต้นไม้ในสวนของพี่น้องพี่น้อง คอยบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ผลมันจะออกมา แต่กิ่งก้านมันดันโน้มไปบ้านอื่นนะพี่น้องไปบ้านเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย แล้วผลออกเต็มเลยแล้วอยู่แต่ฝั่งเขาฝั่งเดียวเนี่ย พี่น้องว่าเป็นยังไงล่ะพี่น้องความรู้สึก บางที มันเป็นของคนอื่นเราลงทุนลงแรงทั้งหมดแต่มันกลายเป็นของคนอื่น บางคนละหมาดเนี่ยไม่ได้ละหมาดให้ตัวเองได้รับผลบุญได้รับความรักจากอัลลอฮ์นะละหมาดให้คนอื่น บางคนจ่ายซะกาตจ่ายซะกาตให้คนอื่น บางคนถือศีลอดถือศีลอดให้คนอื่น หมายความว่ายังไงล่ะคือละหมาดเนี่ยก็เพื่ออัลลอฮ์เนี่ยแหละ ทำน้ำละหมาดอย่างดีแต่งชุดอย่างดีสะอาดสถานที่สะอาดพยายามระวังทุกขั้นตอนตักบีรดีรุกัวดีซูญูดดีทุกขั้นตอนทำดีหมดเลย ถึงเวลา ไปนินทาคนอื่นอ้าวละหมาดที่ตัวเองมีทำดีๆเนี่ยยกให้เขาตกลงเป็นของเราไหมไม่ใช่ของเรา เพราะนั้นร็อบบะนาตะกอบบัลมินนาดุอาวันนี้สำคัญมากๆพี่น้องนายของเราโปรดรับจากเราเถิด โปรดรับเถิดการงานที่เราทำเราทำความดีไม่ใช่เราทำปุ๊บพอเราง้อเราเนี่ยพี่น้องไม่ใช่บางคนบอกเออเนี่ยฉันอุตส่าห์ละหมาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องได้รับการตอบแทนไม่ใช่พี่น้อง ไอ้ที่เราละหมาดเนี่ยเราได้อะไรจากอัลลอฮ์มาบ้างแล้วเราละหมาดเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง ละหมาดเนี่ยมันคุ้มกับที่อัลลอฮ์ให้ไหมไม่คุ้ม แต่พวกอัลลอฮ์รักเราไงพวกอัลลอฮ์รักพวกอัลลอฮ์ก็เมตตาก็ให้ความช่วยเหลือ เราทำความดีเพื่อพระองค์พวกอัลลอฮ์ก็เอาบ่าวข้าพยายามแล้ว ถึงมันจะขี้ขะขี้เกียจไปมั่งถึงมันจะบกพร่องตรงนั้นบกพร่องตรงนี้อ้าวข้ารักเขาข้ารับการงานของเขา เพราะฉะนั้นการรับการงานที่เราทำสำคัญมากเพราะพี่น้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะรู้สึกยังไงถ้าถึงเวลาโลกหน้า เราหวังเหลือเกินว่าเราจะมีการงานที่ดีคืออย่างที่เรารู้คนตายทุกคนอยากจะกลับมาทำการงานดีๆสักอย่างอย่างเดียวก็พอแล้วถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยเราก็อย่างน้อยการงานของเราเราหวังว่ามันจะเป็นของเราแต่พอถึงเวลาปุ๊บไม่ข้าไม่เคยรับการงานของเจ้าเจ้าไม่เคยทำอะไรเพื่อข้า เจ้ามีแต่อวดเจ้ามีแต่อยากให้คนอื่นชมเจ้าอยากมีแต่อยากเด่นอยากดังเจ้ามีแต่อยากได้หน้า ถ้ามีคนอื่นอยู่เยอะๆเจ้าทำดีถ้าไม่มีใครเลยเจ้าไม่ทำอะไรเลย หรือการงานที่เจ้าอุตส่าห์ว่าจะทำเพื่อข้าเจ้าก็ยังไปทำเพื่อคนอื่นอยู่ดี มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพี่น้องดูอาบทเนี่ยขอบ่อยๆโดยเฉพาะถ้าพี่น้องทำอามันอิบาดะห์ที่พี่น้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆพี่น้องเชิญแขกเหรื่อมาเลี้ยงอาหารคนเยอะๆ พี่น้องยังไม่ต้องไปคาดหวังให้เขาดูอาให้พี่น้องพี่น้องดูอาก่อนเลยร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุนอาลีมนายของเราโปรดรับการงานของเราแน่นอนพระองค์นั้นเป็นผู้ได้ยินผู้ทรงรับรู้พี่น้องไม่ต้องไปแคร์คนอื่น บางคนเสียใจเนี่ยฉันเลี้ยงมาคนมาตั้งเยอะทำไมไม่มีไม่ใครดูอาไว้ฉันเลย พี่น้องอย่าลืมเพราะเรากล่าวในกุรอานว่าไงผู้ศรัทธาเป็นยังไง เราจะบอกเราจะพูดเราจะย้ำกับตัวเองแล้วย้ำกับคนอื่นว่าอินนามานุตอิมุกุมลิวะชฮิลลาห์ ลานุรีดุมินกุมญะซาอะวะลาชุกูรออินนานะคาฟุมิร็อบบินายะมะอะบูซันกอมตอรีรอ ถึงเวลาช่วยเหลือใครถึงเวลาเลี้ยงอาหารใครถึงเวลา เมตตาอะไรใครน่ามากแค่ไหนก็ตามอินนามานุตอิมุกุมลิวะจฮิลลาห์อาหารนี้นะที่ข้าที่เราเลี้ยงคุณไปเนี่ย เราเลี้ยงเพราะเราอยากจะให้อัลลอฮ์รักเรา คุณไม่ต้องมาขอบคุณเราคุณไม่ต้องมาตอบแทนเรา นี่คือหัวใจผู้ศรัทธาต้องเป็นให้ได้แบบนี้ ไม่ต้องมาขอบคุณก็ได้ไม่ต้องมาตอบแทนอะไรเลยก็ได้ เรากลัววันที่เราต้องกลับไปหาผู้ใหญ่บ้านของเราเรากลัววันที่เราต้องกลับไปเจอนายของเรา วันที่ใบหน้านั้นจะ บึ้งตึงใบหน้าที่จะบูดบึ้งวันที่จะยิ้มไม่ออกกับพี่น้อง อาจจะไปพบกับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่พระองค์โกรธเกลียดเรา หรือในสภาพที่เราไม่รู้ว่าตกลงการงานของเราเนี่ยอัลลอฮฺจะรับหรือเปล่า เป็นพี่น้องที่รักครับวันนี้เราคุยกันสั้นๆแต่หวังว่าจะเป็น ประเด็นให้กับพี่น้องได้ฉุกคิดในหลายๆประเด็นหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผมด้วยได้ฉุกคิดได้ระวังตัวด้วยที่ผ่านมาผิดพลาดอะไรบ้างไม่รู้ขอไปโทษกับพระอัลลอฮ์ให้มากๆพี่น้อง แล้วก็ขอดุอาบทนี้ให้มากๆร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุนอาลีมนายของเรารับการงานของเราด้วยนะพระองค์นั้นเป็นผู้ได้ยินผู้ทรงรอบรู้แล้วขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตาผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงเกรียงไกรครับโปรดรับการงานของเราด้วย โปรดรับการงานที่เราทำด้วยสิ่งใดที่เราผิดพลาดไปขอพระองค์ให้อภัยเราสิ่งใดก็ตามที่เราทำไป ถ้ามันพอจะมีสิ่งที่ดีงามขออัลลอฮ์โปรดรับการงานนั้นๆของพวกเราขอพระอัลลอฮ์เมตตาเราขอพระอัลลอฮ์นำทางเราสิ่งใดที่เราไม่รู้ขอพระองค์ให้เรารู้สิ่งใดก็ตามที่เราทำผิดขอพระอัลลอฮ์เราแก้ไขได้ครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมดูถ้ามีสัญญาณดีขึ้นกว่านี้อินชาอัลลอฮ์อาจจะได้มาพูดคุยกันต่ออินชาอัลลอฮ์ครับอะกูลูกอลีฮะ